พระไตรปิฎกฉบับประชาชน พระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ด ชื่อจุลวัคเป็นวินัยปิฎก ได้กล่าวแล้วว่าจุลวัคมีสองเล่ม คือเล่มหกกับเล่มเจ็ด เล่มหกที่ย่อมาแล้วมีสี่หมวดหรือสี่ขันธกะ ในเล่มเจ็ดมีแปดหมวดหรือแปดขันธกะ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขุททกะวัตถุขันธกะ หมวดว่าด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องที่กล่าวในหมวดนี้เป็นเรื่องเบ็ดเตล็ด เช่นข้อปฏิบัติในเวลาอาบน้ำ การดูมหรสพ ข้อห้ามและอนุญาตเกี่ยวกับบาตรเป็นต้น จนถึงเรื่องเครื่องใช้ที่ทำด้วยโลหะ ทำด้วยไม้ และทำด้วยดินเหนียว สอง เสนาสนะขันธกะ หมวดว่าด้วยที่อยู่อาศัย ในหมวดนี้กล่าวถึงเรื่องสถานที่อยู่อาศัย เครื่องใช้ เช่นเตียงตั่ง ผ้าปูนั่งปูนอน เครื่องใช้ประจำในที่อยู่ ตลอดจนการก่อสร้างเป็นต้น สาม สังฆเพศขันธกะ หมวดว่าด้วยสงฆ์แตกกัน เล่าเรื่องพระเทวทัตคิดประทุษร้ายพระพุทธเจ้าแต่ไม่สำเร็จ จนถึงเหตุการณ์ที่ทำให้พระเทวทัตอาเจียนเป็นโลหิต และเรื่องการทำสงฆ์ให้แตกกัน พร้อมทั้งข้อกำหนดต่างๆเกี่ยวกับการที่สงฆ์แตกกัน สี่ วัตตขันธกะ หมวดว่าด้วยวัดหรือข้อปฏิบัติ ว่าด้วยวัดหรือข้อปฏิบัติต่างๆสิบสามเรื่อง คือข้อปฏิบัติของภิกษุผู้เป็นอาคันตุกะ ข้อปฏิบัติของภิกษุผู้เป็นเจ้าของถิ่น ข้อปฏิบัติของภิกษุผู้จะเดินทางจากไป ข้อปฏิบัติในโรงอาหาร ข้อปฏิบัติของภิกษุผู้บิณฑบาต ข้อปฏิบัติของภิกษุผู้อยู่ป่า ข้อปฏิบัติเนื่องด้วยที่อยู่อาศัย ข้อปฏิบัติในเรือนไฟ ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับวัจจกุฏิหรือส้วม ข้อปฏิบัติต่ออุปัชฌายะ ข้อปฏิบัติต่อสัทธิวิหาริก ข้อปฏิบัติต่ออาจารย์ ข้อปฏิบัติต่ออันเตวาสิก ห้า ปาติโมกขถปนะขันธกะ หมวดว่าด้วยการงดหรือหยุดสวดปาติโมกข์ กล่าวถึงการหยุดสวดปาติโมกข์ เพราะมีภิกษุผู้ไม่บริสุทธิ์ปนอยู่ด้วย พร้อมทั้งเงื่อนไขต่างๆเป็นอันมาก หก ภิกขุณีขันธกะ หมวดว่าด้วยนางภิกษุณี กล่าวถึงความเป็นมาของนางภิกษุณี และข้อปฏิบัติ ข้อห้าม ข้ออนุญาตต่างๆเกี่ยวกับนางภิกษุณี เจ็ด ปัญจสติขันธกะ หมวดว่าด้วยพระอรหันต์ห้าร้อยซึ่งทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง พรรณนาเหตุการณ์ภายหลังพุทธปรินิพพานถึงการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง แปด สัตตสติขันธกะ หมวดว่าด้วยพระอรหันต์เจ็ดร้อยซึ่งทำสังคายนาครั้งที่สอง พรรณนามูลเหตุและการดำเนินในการทำสังคายนาครั้งที่สอง